เรียกว่าเป็นมหากาพย์ดราม่าครอบครัวข้ามปีเลยล่ะค่ะสำหรับกรณีดราม่าระหว่างนักแสดงหนุ่มแน็กชาลีและพี่สาวทั้ง 4 คน อย่างป้าติ๊งป้าแตงตูนและแอนนี่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้พี่สาวได้ออกมาแฉน้องชาย เรื่องค่าตัวหลานแถมยังทวงคืนเปียโนที่เคยให้หลานอย่างน้องอาเธอร์ จนกลายเป็นประเด็นถกเถียงในโลกโซเชียล ก่อนที่ต่อมาหนุ่มแน็กจะออกมาชี้แจง โดยบอกว่าตนไม่เคยทวงเปียโนหลาน แต่เพราะเห็นว่าเปียโนที่ให้ไปถูกตัดสายไฟ จึงถามหลานว่าน้าเอาไปซ่อมให้ไหม และพี่สาวก็บอกว่ามันรกบ้าน ตนจึงเอากลับมา ส่วนเรื่องเงินยืนยันว่ามีการแบ่งให้อย่างยุติธรรม แต่ล่าสุดเรื่องดังกล่าวก็ถูกทำให้กลายเป็นประเด็นอีกครั้ง หลังมีชาวเน็ตรายหนึ่งขุดคอมเมนต์เก่าของป้าแตงที่มีคนเข้ามาถามว่าแล้วอาเธอร์ได้ของเล่นไหมคะพี่แตงซึ่งป้าแตงก็ได้ตอบกลับว่าชิ้นใหญ่ๆเต็มบ้านนะคะทำให้กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันในโลกโซเชียลว่าสรุปแล้วแน็กชาลีไม่เคยให้อะไรหลานอย่างที่พี่สาวเคยกล่าวจริงไหม ซึ่งงานนี้ป้าแตงก็ไม่นิ่งเฉย ออกมาชี้แจงในทันที โดยกล่าวว่าของเล่นอยู่ที่บ้านน้าแน็กนะคะ ของเล่นเป็นของน้าแน็กและหลานต้องไปเล่นที่บ้านน้าแน็กค่ะ มอเตอร์ไซค์จิ๋ว จักรยานยนต์ เครื่องเล่นต่างๆ ของสะสมทั้งหมดเป็นสมบัติของน้าแน็กนะคะน้าแน็กเป็นเจ้าของทั้งหมด และต่อมาป้าติ๊งพี่สาวคนโตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าของสะสมซื้อเองค่ะ อยากเล่นเองไม่ใช่ของหลานค่ะ เป็นความชอบสะสมเองไม่เกี่ยวกับหลานสักชิ้นทำเอาหนุ่มแน็กถึงกับเดือดออกมาโต้กลับในทันที โดยเจ้าตัวกล่าวว่าแน็กช่วยเหลือหวังดีกับป้าติ๊งมาตลอดนะ ไม่อายบ้างหรอ รถที่ใช้เงินที่พ่อแม่ให้หลายๆ ครั้งก็เงินแน็กฝากให้นะ จริงๆ ครอบครัวก็พอรู้ตัวอยู่บ้างแล้วนี่ ก่อนจะถามป้าติ๊งอีกว่าป้าติ๊งใช้รถใครอยู่หรอ งานนี้ป้าติ๊งไม่รอช้าตอบกลับในทันที โดยกล่าวว่าขอบคุณนะที่ผ่านมาที่ไปขอทำงานด้วยแล้วได้เงินเดือน 15,000 มาแรมปี ต้องใช้คำว่าอดและทนทำด้วยใจ ถึงมันจะไม่พอใช้แต่ก็ผ่านไปได้ ถ้าตั้งตัวได้จะคืนให้นะ ตอนมาทำเงินเดือน 15,000 แรมปี รถต้องขับใช้งานวิ่งออกงานอีเวนต์ รีวิว ซื้อข้าวน้ำ ถ่ายเบื้องหลัง ไปรับพ่อแม่ และรถใช้วิ่งงานบางวัน 3 งาน ขั้นต่ำ 2 งาน แต่รถเก่ามากโทรม10 ปี กันชนหน้าหลุดแต่ใจสู้ก็ต้องใช้รถวิ่งงานแรมปี บางทีรถที่ขับใช้ผ่อนป้ายแดงมาเอง 7 ปี จนรถ 10 ปีแล้ว ต้องซ่อมหนักมาก มีแค่ช่วงหลังโควิดงานเงินสะดุดแล้วเงินเดือน 15,000 ไม่พอค่าบำรุงรถต้องออกเองทีละ 3,000 6,000 ต้องผ่อนคอนโด ไม่มีเงินเก็บมือถือเก่าต้องเจียดเองเงินที่ได้ทุกๆเดือนมาเป็นปีๆที่เห็นได้จริงๆก็คือเงินส่วนตัวของพ่อเอง 3,000 บาททุกเดือนที่พ่ออยากให้จริงๆโดยไม่มีข้อแม้ต่อลูกสาวเลยสักครั้งบอกไม่เอาไม่เอาพ่อก็ยืนยันให้เงินพ่อเงินสวัสดิการของพ่อที่ได้จากปู่โดยตรง ด้านแน็กชาลีก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าป้าแตงรถที่ตูนใช้อยู่ในทุกๆวันนี้แน็กก็เซ็นให้หลานวันเกิดนะใช่ไหมอ่ะป้าแตงและแน็กไม่เคยทวงอะไรหรือขอหลานคืนแบบไม่มีเหตุผลนะมีของอีกหลายอย่างด้วยเงินต้นปีให้ป้าแตงอีกงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาต่อว่าป้าแตงและป้าติ๋งหลายคน บางก็บอกว่าทั้งสองคนอิจฉาน้องชาย บางก็มองว่าทำไมพี่สาวถึงโจมตีน้องชายเช่นนี้ ซึ่งประเด็นนี้ป้าแตงก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเธอไม่เคยอิจฉาใครเลยสักวัน ตนอยู่ของตนเฉยๆ และไม่ได้มีเจตนาโจมตีใคร แต่มีคนตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตนก็แค่ออกมาตอบเพียงเท่านั้นเรื่องนี้จะไปจบลงที่ตรงไหน เราคงต้องรอติดตามกันต่อไป หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม แอดจะนำมารายงานให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง